จบเอกบัญชีท้องถิ่นปีนี้สอบอะไรได้บ้างคะพี่อนา
ฉันไม่ใช่ติวเตอร์ ฉันไม่ใช่ไลฟ์โค้ช แต่ฉันคือ อนาสาระแนะ
สวัสดีค่ะพี่อนาสาระแนะค่ะ เออน้องๆที่จบบัญชีไม่ต้องเครียดเลยอะสำหรับพี่แล้วคือเป็นอะไรที่เป็นปีทองของหนูๆมากเลยนะลูกนะ จบบัญชีเนี่ยสอบได้เยอะมากเลย สอบได้เยอะมากๆเลยอะเกี่ยวกับสอบท้องถิ่นเนาะแบบเป็นเป็นตำแหน่งที่ work ที่สุดเลยเป็นเอกที่ work ที่สุดเลยเพราะมีตัวเลือกเยอะ อันดับแรกเลยก็คือเป็นนักวิชาการการเงินและบัญชีอันนี้คือโดยตรงเลยเอกหนูจบมาคือโดยตรงเลยคือดูแลเรื่องการบัญชี การเงินบัญชีของในเทศบาลนะคะตำแหน่งนี้โดยตรงเลยของหนูเนาะแต่เหนื่อยหน่อยแต่หนูทำได้อยู่แล้วล่ะ อันดับสองค่ะ นักวิชาการจัดเก็บรายได้ อ่าตำแหน่งนี้ก็คืออะไรการจัดเก็บรายได้ต่างๆค่าขยะมูลฝอย ภาษีโรงเรือนทุกอย่างภาษีที่ดินทุกอย่างต้องมาจ่ายที่หนูเนาะนักจัดเก็บรายได้นะคะอยู่กองคลัง สำนักอยู่สังกัดกองคลังนะลูกนะ ตำแหน่งต่อไปค่ะเป็นตำแหน่งนักวิชาการคลังออยู่กองคลังเหมือนกันตำแหน่งนี้ก็ก็คือดูแลเกี่ยวกับการเงิน การเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆการจ่ายเช็คต่างๆคือตำแหน่งนี้อยู่ในสังกัดกองคลังดูแลเรื่องเงินเป็นหลักนะคะตำแหน่งต่อไปค่ะเป็นตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ ตำแหน่งนี้ดูแลเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง เนาะดูแลเกี่ยวกับการจัดซื้อพัสดุครุภัณฑ์การจัดจ้างต่างๆไม่ว่าจะจ้างจ้างแม่ครัวมาทำอาหารให้นักเรียนที่โรงเรียนหรือคือทุกอย่าง เนาะตำแหน่งนี้เป็นเป็นเป็นตำแหน่งที่เป็น ตำแหน่งเป็นนักวิชาการ พัสดุ เป็นคนดูแลเนาะตำแหน่งต่อไปค่ะเป็นตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคล ตำแหน่งนี้ก็คือการดูแลเรื่องการขาดลามาสายเนาะการบรรจุแต่งตั้งการโอนย้ายแผนอัตรากำลัง เนาะตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลค่ะตำแหน่งต่อไปค่ะจะเป็นตำแหน่งของนักจัดการงานทั่วไป เนาะนักจัดการงานทั่วไปก็คือดูแลเกี่ยวกับ งานงานธุรการ ในส่วนของสำนักปลัดในส่วนของเทศบาลคือนักจัดการงานทั่วไปเนี่ยทุกเอกสอบได้นะคะขอย้ำว่าตำแหน่งนี้ทุกเอกสอบได้ค่ะ ตำแหน่งต่อไปค่ะเป็นตำแหน่งนักจัดการงานทะเบียนและบัตร ตำแหน่งนี้ก็คือเป็นอำเภอน้อยอำเภอน้อยของเทศบาลดูแลเกี่ยวกับการทำบัตรประชาชน การย้ายถิ่นฐานการทำงานทะเบียนและบัตรนั่นเองคือดูแลประชากร เหมือนอำเภอน้อยๆยกมาอยู่ที่เทศบาลเลยจะมีเฉพาะในในเทศบาลที่เป็นเทศบาลใหญ่ๆเช่นเทศบาลเมืองเทศบาลนครจะมีห้องทะเบียนและบัตรของเขา สังกัดสำนักปลัดเนาะลูกตำแหน่งต่อไปก็คือเป็นนักประชาสัมพันธ์ จบบัญชีก็สามารถเป็นนักประชาสัมพันธ์ได้ ก็คือถ้าอยู่ในในในตัวเทศบาลก็คือดูแลเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ทำนิตยสารการโปรโมทเทศบาล หรือรับงานโปรโมทจากเทศบาลอื่นมาให้กับให้กับงานในเทศบาลรับทราบ เกี่ยวกับนิตยสารแมกกาซีนต่างๆเนาะเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์นั่นเองเนาะบางเทศบาลอาจจะมีการจัดวิทยุกระจายเสียงของเทศบาลเองเนาะก็จะมีน้องๆก็จะดูแลส่วนนี้นะคะตำแหน่งต่อไปค่ะเป็นตำแหน่งของพี่เอง ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในเนาะตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายในเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเอกบัญชีก็สอบได้ เอกบริหารธุรกิจก็สอบได้นะคะ ดูแลเกี่ยวกับการตรวจสอบ ไม่ใช่ไปไปสอบสวนคนนะ ดูแลเกี่ยวกับการตรวจสอบเอกสาร ทุกๆอย่างที่มีหลักฐานครบหรือไม่ครบ ตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายใน บางคนบอกว่าเป็นตำแหน่งที่น่ากลัวเนาะมีแต่คนเกลียดจริงๆแล้วไม่ใช่นะ อย่าเข้าใจผิด ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เข้ามาช่วยเทศบาล ในการทำทุกๆอย่างให้มันถูกต้อง มีหลักฐานครบ ในกรณีที่มีตรวจสอบจากภายนอกมา เช่นสตงมาตรวจ ตำแหน่งนี้ก็จะช่วย support ในการตรวจสอบเอกสารให้ถูกต้องก่อนที่หน่วยงานภายนอกจะมาตรวจเนาะ ตำแหน่งเหล่านี้คือตำแหน่งของน้องๆที่จบเอกบัญชีสามารถสอบได้นะคะ เยอะเลยเนาะ เป็นปีทองจริงๆ ขอให้น้องๆที่สอบสอบท้องถิ่นปีนี้ จบเอกบัญชีโชคดีทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่เนาะพี่อนาสาระแนะนะ ช่วยกดติดตามหน่อยเราจะมีสาระดีๆมาบอกน้องๆอีกในคราวต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะ ทุกคนโชคดีค่ะ
พี่อนาสาระแนะ สวัสดีค่ะ